เวลาว่างนะ แบกภาระตลอด อยู่ในวัดนี้ก็ไม่ว่างออกนอกวัดไปแล้วยิ่งแล้ว ยิ่งไม่ว่าง จึงต้องจัดให้ว่างเอา ไม่งั้นตายจริง ถ้าเข้าพบกันเป็นวาระวาระวาระ เป็นระยะระยะไป แล้วสั่งสอนด้วย มุ่งหัวใจคน หัวใจนี้สำคัญมากในโลกสามแดนโลกธาตุนี้มีใจเท่านั้นเป็นสำคัญ เป็นตัวยืนโรง ใจนี้ตัวยืนโรง งานประจำใจนี่คือมีเกิดกับตาย นี่เรียกว่างานประจำใจดวงนี้ของแต่ละสัตว์และบุคคล นี่เกิด เกิดแล้วก็ตายตายแล้วเกิดคำว่าเกิดคือไปสวมร่างนั้นสวมร่างนี้ตายก็ร่างนั้นสลาย อย่างคนเราเกิดมาที่ว่าเกิดเป็นคนนี้มันเข้าจิตดวงนี้เข้าไปสู่ ร่างกายของคน อันนั้นก็ เรียกว่าเกิดแล้ว พอ ร่างนี้หมดสภาพแล้ว สลายลงไปเรียกว่าตาย งานของจิตดวงนี้มีเท่านั้น มีแต่เกิดกับตาย และมีสูงมีต่ำ ตามอำนาจของกรรมดีกรรมชั่ว หมุนไปของมันตลอด อย่างนี้มัน เชื้ออันสำคัญมันฝังอยู่ภายใน นั่นแหละเชื้อพาให้เกิดสำหรับอวิชชาวิชานั่นแหละเชื้อให้สัตว์ เกิด เกิดแล้วก็ต้องมีตายต้องก็เป็นของคู่กันเป็นธรรมดา เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายจิตดวงนี้มีงานสองอย่างนี้ เกิดตายเกิดตาย นี่ปริยายของงานอันนี้แล้วแต่จะเสวยกรรมอะไรตัวอะไรสูงต่ำนั้นไปอีกแง่หนึ่ง แต่แขนงไปแล้วแต่รากฐานของมันคือเกิดกับตาย ไม่เป็นอย่างอื่น จิตดวงนี้ไม่มีศูนย์ ไม่ได้เกิดกับตายคนคนหนึ่งนี่เกิดมาตายมากี่กับกี่กันแล้วหรอ นับไม่ถ้วนนะ คือมันเกิดมันตายมันมาอย่างนี้เรื่อย มาสูงมาต่ำต่ำกว่านี้ก็ก็มี ต่ำสุดก็มี สูงสุดก็คือพระนิพพาน ต่ำสุดก็คือเขาเรียกมหาเวจี ต่ำสุดเป็นอันดับหนึ่ง ที่พวกทำบาปทำกรรมหนักมาก ท่านบอก บอกบอกว่าห้าประการ กรรมที่หนักมากซึ่งสัตว์โลกเมื่อยังมีสติสตังอยู่ไม่ควรทำเป็นอันขาดกัน เพราะกรรมนี้เป็นกรรมที่หนักมากอันดับหนึ่ง และฆ่าบิดาหนึ่ง ฆ่ามารดาหนึ่ง ฆ่าพระอรหันต์หนึ่ง ทำลายพระพุทธเจ้าแม้ไม่ ไม่ตายก็ตามหนึ่ง ยุยงให้สงฆ์แตกจากกันคือสงฆ์อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกเย็นใจแล้วไปยุยง ส่งเสริมยุแย่ ให้สงฆ์แตกจากกัน นี่เป็นกรรมที่หนักมากท่านเรียกว่าอนันตริยกรรมแปลว่ากรรมที่หนักหาระหว่างไม่ได้เลย ชั่วฟ้าแมบก็ไม่มี ฟ้าแมบแปลว่าเรียกว่าความสุข ชั่วฟ้าแมบนี่ไม่มีเลย เรียกอนันตริยะอนันตริยะแปลว่าไม่มีระหว่าง ติดกันเป็นพืชเลย ความนี้หนักมาก ใครพอมีสติสตังอยู่ยา เดินขาดแต่ว่าแต่ต้อง สถานที่หนักมากห้าประการนี้อย่าไปแตะ มันห้ามอย่างเด็ดขาดเลยจ้ะ เหมือนกับตัดหัวขาดเลย คนคนนั้นยังไม่ตายก็เหมือนหัวขาดคอขาดไปแล้ว ถ้าลงทำกรรมห้าประการนี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องทำหมดทั้งห้านะทำอย่างใดอย่างหนึ่งมีมีมีกรรมหนักมีน้ำหนักเท่ากันเท่ากันความหมายว่างั้น ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วอนันตริยกรรมห้ากรรมชนิดใดชนิดหนึ่งก็หนักมากพอแล้ว ใครจะไปทำถึงห้ากรรมวะ แต่เทวทัตก็ทำกรรมเดียวเท่านั้น ก็ว่าหนักมากอยู่แล้ว สังฆเภทยุแย่ให้สงฆ์แตกจากกัน ก็เทวทัต มีเกิด ตายเกิดสูงต่ำสูงต่ำ จมลงไปรุ่งก็เรียกว่าเกิดขึ้นนี้ก็เรียกว่าเกิดถึงนิพพานจึงไม่เรียกว่าเกิดในนิพพานนั้นเรียกว่าพ้นแดนสมมุติทั้งหมดแล้ว สามสามโลกธาตุกามโลกรูปโลกอรูปโลกกามภพรูปภพอรูปภพเนี่ย ท่านเรียกว่าไตรโลกธาตุ นิพพานผ่านหมดแล้วผ่านสูง พ้นแล้วจากกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นกฎของอนิจจังอยู่ในวงกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตตรงนี้แหละมันเรียกว่านักท่องเที่ยวอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นกันว่า เราฟังสิว่าใครเป็นคนว่า หลวงปู่มั่นว่าฟังสิมัน เป็นเรื่องเล่นหรือหลวงปู่มั่นพูดออกมาอย่างนั้นมาหลอกโลกได้หรือ พระพุทธเจ้าท่านก็ ประกาศกังวานมาแล้วมาปัจจุบันนี้ก็อุ่นขึ้นเป็นสดๆร้อนๆของเก่านั่นแหละขึ้นมา ว่าจิตนี้คือนักท่องเที่ยวท่านว่า ท่านฟังสิหลวงปู่มั่นพูดหลวงปู่มั่นเป็นคนประเภทใด ควรเชื่อถือได้หรือ หรือเชื่อถือไม่ได้ พิจารณาดิ ตั้งแต่จะตายท่านยังกำหนด ปีกำหนดเดือนของท่านเรียบร้อยแล้ว ประกาศต่อสงฆ์มาได้สามสี่สี่ปี สี่ปีแล้วเรา จำได้ ประกาศเตือนพระสงฆ์เวลาลงอุโบสถ ส่วนมากจะเวลาลงอุโบสถเพราะพระมาจำนวนมากจากที่ต่างๆมารวมอุโบสถ ที่นั่นแล้วท่านเป็นผู้เทศนาว่าการอบรมพระที่มาใน งานอุโบสถนั้น แล้วก็ให้ ตั้งเนื้อตั้งตัวให้รีบเร่งขวนขวาย ผู้แนะนำสั่งสอนนี่หายาก สั่งสอนทางด้านจิตใจไม่เหมือนทางปริยัติท่านว่า ทางปริยัติใครเรียนมาใครก็สอนได้แต่ทางปฏิบัตินี้ปฏิบัติก็ตามถ้าไม่รู้สอนไม่ได้ แล้วให้เร่งขวนขวาย บอกว่าภิกษุแก่ท่านว่าภิกษุแก่นะท่านว่าท่าน อย่างหนึ่งก็เราอย่างหนึ่งภิกษุแก่ เราจะไม่อยู่นานนะ ไม่เลยแปดสิบบอกชัดไว้เลยจ้ะ ได้ยินทั่วสังฆมณฑล อายุเราไม่เลยแปดสิบนะ บอก ให้รีบเร่งขวนขวายตั้งแต่นี้ไป อย่านอนใจถ้าตายเราตายแล้วมีหาผู้แก้ยากนะแก้ทางด้านจิตใจ นี่ท่านหมายอย่างนี้ที่ท่านว่าท่านไม่นาน ถ้าท่านตายไปแล้วใครจะแก้ แก้จิตใจไม่รู้แก้ไม่ได้นะจิตไม่รู้แก้ไม่ได้ เอาพระไตรปิฎกมาแก้ไม่มีความหมายบอกว่าไม่มีความหมายเลย เพราะเครื่องมือเต็มอยู่นี่ไม่ทราบว่าจะเครื่องไหนจะไปเจาะเครื่องไหนจะไปใช้เครื่องไหนจะไปฟันเครื่องไหนจะไปเลื่อยมันไม่รู้นี่ เครื่องมือกองพลเทินทึกนี่ธรรมะกองพลเทินทึกอยู่ไม่ทราบว่าธรรมะประเภทไหนจะแก้กิเลส ตัวใดประเภทใดนั่น ถ้าเป็นภาคปฏิบัตินะก็เหมือนกับช่างนายช่างเขามองดูเครื่องมือเขารู้หมด เครื่องนี้ใช้นั่นเครื่องนั้นใช้นั่นนี่ผู้ปฏิบัติรู้จริงเห็นจริง ก็เหมือนกับนายช่างรู้เครื่องมือ สร้างบ้านสร้างเรือนมาเรียบร้อย กี่หลังแล้วในช่างบ้านช่างเรือน อันนี้ท่านก็ทำลายวิชาปัจจยามา นั่น เรียบร้อยแล้ว พอแยบผู้ปฏิผู้มาศึกษาแยบออก ช่องใดท่านรู้แล้วท่านแก้ปั๊บเดียว แก้ปั๊บเดียวปั๊บเดียวเหมือนกับว่าผู้นี้ต้องการอยู่ในเครื่องมือนี้ควรจะได้เครื่องมือนี้ไปใช้ท่านก็ยื่นให้ยื่นให้ใครต้องการชนิดไหนยื่นให้ใครจำเป็น ในเครื่องมืออันใดยื่นให้ยื่นให้ เพราะท่านฉลาดแล้วเราไม่ทราบจะจับอะไรยื่นให้ ไม่ นี่เรียนจบพระไตรปิฎก เรียนมากน้อยเท่าไหร่เราไม่ได้ประมาท เราเองก็เป็นตัว ยันลงเลย เรื่องตัวสงสัยสงสัย เรียนบาปสงสัยบาปเรียนไปถึงบุญสงสัยบุญเรียนนรกสงสัยนรก นรกกี่หลุมกี่หลุมสงสัยไปหมด ตลอดสาย สวรรค์กี่ชั้นสงสัยไปหมดนิพพรหมโลกกี่ชั้นสงสัยหมดจนกระทั่งถึงนิพพานก็ไปตั้งเวทีรบกันกับนิพพานสงสัยตลอด นั่น ใครว่าใครจะได้หลักได้เกณฑ์มาเรียนมามากน้อยถ้าไม่นำมาปฏิบัติเพื่อเป็นหลักเกณฑ์เพียงเรียนจำเฉยๆนี่ไม่ว่าท่านว่าเราจำได้เหมือนกันแต่มันไม่มีหลัก ปล่อยคว้าทั้งนั้นแหละ นี่พูดให้ยันเอาความจริงมาพูดเลย อืมเรานี่ก็ปล่อยคว้ามาพอแล้ว จึงได้วิ่งไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแบกมาหาไปนะ อืมเครื่องมือแบกบนบ่าเต็มบ่าแต่ไม่ทราบว่าจะเอาเครื่องมือไหนใช้ยังไงไงท่านจับออกให้ออกให้อย่างนี้ แยกออกแยกออก ฮะไม่ลงใจ เชื่อนะเชื่อความจริงคือท่านรู้ความจริงพูดความจริงออกมาแน่นอนแน่นอนแน่นอนไม่คว้าโน้นคว้านี้เหมือนพวกเราที่เรียนมามากๆแบกพระไตรปิฎกจนหลังโก่ง แล้วในขณะเดียวกันก็แบกความสงสัยจนหลังโก่งเหมือนกันสงสัยมรรคผลนิพพานบุญกรรมทั้งหลายแต่ผู้ปฏิบัติท่านไม่สงสัยนี่ ท่านเห็นจริงๆรู้จริงๆเห็นจริงๆยันออกกันออกได้เลยได้เลย มันจะปฏิบัติ ความสงสัยนี้ค่อย ค่อยคลายตัวออกคลายตัวออกว่าสมาธิมันก็มาเป็นในหัวใจเสียนี่ มันไม่เป็นที่อื่นเวลาเป็นท่านว่าสมาธิในตำรามันเป็นมีแต่ชื่อเฉยตัวจริงของสมาธิไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะใครไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เป็นเจ้าของนี่พอเรามาปฏิบัติมันก็ปรากฏขึ้นในใจของเราเราก็เป็นเจ้าของอ๋อสมาธิเป็นอย่างนี้เองแล้วเราเป็นเจ้าของด้วยนั่น นั้นไปถามใครมันรู้แล้ว เป็นสมาธิขั้นใดก็ตามมันเป็นขึ้นในจิตรู้ในจิตเห็นในจิตไม่ต้องไปถามใครก็รู้ก็เห็นในนั้น ไม่ว่าปัญญาประเภทใดขั้นใดภูมิใดจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นถามใคร อืมเพราะธรรมนี่เป็นธรรมตายตัวอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าเดินก้าวทางเขาตามทางไปให้ถูกต้องตามจุดของธรรมที่มีอยู่เท่านั้น ก้าวไปก้าวไปก็ถึงไปถึงไปเจอไปมันหายสงสัยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย สุดท้ายหายสงสัยหมด เนื้อภาคปฏิบัติคือภาคความจริง ความจำความจริงต่างกัน ความจำนี่เราเรียนไปยังไงมันก็เป็นทางไปอย่างเงี้ย เรียนไปไหนไปไหนก็เป็นทางไปทางไปเป็นทางไปไม่ได้กว้างขวางนี่เรียน พอจบพระไตรปิฎกก็เป็นทางไปตามพระไตรปิฎกเฉยแต่แขนงจากพระไตรปิฎกคืออะไรนี่แต่ความจริงแล้วรู้นั่นไม่รู้แต่ผู้ปฏิบัติรู้ฮั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ มีในคัมภีร์ไม่มีในคัมภีร์ก็ตามเหมือนกับกิเลสมันจะมีไหมคัมภีร์ไม่มีก็ตามมันก็ บีบบี้สีไฟหัวใจสัตว์โลกนั่นแหละ มันหาคัมภีร์มาจากที่ไหนกิเลสนั่น มันทำไมมันเหยียบโลกเหยียบสงสารในโลกได้รับความทุกข์ความทรมานอยู่จนกระทั่งป่านนี้แล้วยังจะเหยียบต่อไปมันมีคัมภีร์ที่ไหนกิเลสน่ะ แล้วทำเวลาจะมาแก้กิเลสจะไปค้นหาคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี้ไม่ทัน อืม กิเลสมาแบบไหนธรรมะก็ต้องไปแบบนั้นเพราะธรรมะเกิดกับใจด้วยกันกิเลสเกิดกับใจด้วยกันแก้กันอยู่ที่ใจ แก้กันตรงนี้หมดกันตรงนี้หายสงสัยกันตรงนี้ อืมความรู้ของผู้ปฏิบัติอืมกว้างขวางนี่ เพราะเป็นความจริงความจริงมันครอบโลกธาตุนี่มันเหมือนเราจ่อไฟเข้าไปสู่ เชื้อไฟเนี่ยที่นี่เชื้อไฟมันลุกมันมีเกลื่อนไปที่ไหน ไฟจ่อเข้าไปตรงนี้มันจะลุกจะลามไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอันนี้ความจริงของธรรมมียังไงไง นี่ธรรมกับใจที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วจ่อเข้าไปปั๊บนี่มันจะค่อยลุกไปลามไปรู้ไปเห็นไปเห็นไปเรื่อย ท่านไม่ไม่ไม่ต้องไปถามหาคัมภีร์ นี่เป็นคัมภีร์อยู่แล้วนี่ ท่านพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยความจริงนี้ไม่ได้ตรัสรู้ด้วยคัมภีร์ คัมภีร์เกิดที่หลังนี่นะ ท่านตรัสรู้ความจริงพระสาวกอรหันต์อรหันต์ตรัสรู้ความจริงทั้งนั้นล้วนๆตรัสรู้ความจริง ไม่ตรัสรู้ในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเกิดมาทีหลังมาจดจารึกเอาชื่อเอานามเอา ร่องเอารอยไว้เฉยตัวจริงท่านรู้แล้วท่านเห็นแล้วท่านทรงไว้หมดแล้วท่านท่านตรัสรู้ความจริงเพราะฉะนั้นความจริงจึงเป็นของสำคัญมาก ความจำเป็นแบบแปลนแผนผัง คนยังไม่รู้ความจริงก็ต้องเรียนความจำไปก่อน แล้วก็ปฏิบัติตามความจำที่ท่านสอนไว้สอนไว้เป็นเข็มทิศทางเดินหรือเป็นแผนที่ ก้าวไปตามนั้นมันก็ค่อยถึงเป็นจุดเป็นจุดไป เวลามันสงสัยมันสงสัยอย่างนั้นไม่สงสัยมันก็เป็นของมันเองไม่มีใครบอก สงสัยบาปสงสัยบุญเอ๊ะบาปไม่มีหรือไม่มีนะบุญมีหรือไม่มีมันต้องเป็นอยู่ในใจนะไม่มีใครไปบอกไปสอนอะไรนะ กิเลสปิดไว้แล้วมันก็ตั้งปัญหาขึ้น เสียดแทงเจ้าของอะไร บาปมีหรือมีบุญมีหรือไม่มีนรกมีหรือไม่มีสวรรค์มีมีทั้งทั้งที่สิ่งเหล่านี้มีอยู่มาสักเท่าไหร่แล้วมันยังมามางมบ้าอยู่มันโง่หรือไม่โง่มนุษย์เรา สวรรค์มีหรือไม่มีนะ ท่านว่าพรหมโลกก็ได้ยินแต่ชื่อท่านว่ามีหรือไม่มีนะกระทั่งนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านอยู่นิพพานทั้งนั้น พระอรหันต์ทุกๆพระองค์อยู่นิพพานทั้งนั้นแต่พวกเรายังหลับตา สงสัยได้สบาย นิพพานมีหรือไม่มีนะพวกบ้าว่างั้นเลย มันใครล่ะเป็นบ้าหลวงตาบัวนี่ออกเป็นปากก่อนเพื่อน บ้าก็บ้าออกจากปากนี่แหละ หูก็เลยกลายเป็นหูบ้าไปหมดนะฟัง ฟังบ้าพูดหูก็เลยหูบ้าไปหมด พวกหูบ้าเข้าใจป่ะเนี่ย นี่ปากบ้า <laughs> มีเวลาปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันรู้ไปรู้ไปสิ เห็นไปอ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยเอเอชอบคนชอบคนเพราะของจริงมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเราหลับตานี่มันไม่เห็นเนี่ย หลับตาอยู่นี่มีเท่าไหร่มันก็ไม่เห็น พอลืมตานี่จ้าแล้วมันก็เห็นหมดของของมีอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วลืมตาคือเปิด กิเลสออกจากที่มันปิดบังไว้นั้นน่ะเปิดออกมันก็เห็นแล้วสิเปิดออกมากเห็นมากเปิดออกน้อยเห็นน้อยเปิดออกจ้านี่มันเห็นหมดเลย ท่าน ท่านเอาอันจ้านั่นแหละมาสอนโลกนี่พวกเราฟังด้วยรับหูรับตาฟังมันจะไปเข้ากันได้ยังไง มันเข้ากันไม่ได้สิ เรียนไปคือปฏิบัติไปปฏิบัติไปค่อยสว่างกระจ่างแจ้งออกมาหายสงสัยไปเรื่อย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  จนกระทั่งหมดไม่มีอะไรสงสัย นั่น เห็นไหมภาคปฏิบัติ มันรู้แล้วจะให้สงสัยอะไรอีกก็เห็นอยู่ตามตาอยู่นี่นะนั่น ไม่สงสัยอะไรอีก โอ้กสาธุพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้านี่กี่พระองค์ก็ตามไม่ทูลถาม ของมีอยู่เห็นอยู่ด้วยกัน อันเดียวกันถามกันทำไม ถ้าไม่ใช่บ้าเนี่ย ก็อย่างนั้นสินั่นถึงเรียกว่าจริงรู้จริงเห็นจริงเป็นอย่างนั้น ไม่รู้รูปคำคำรู้รูปคำคำเขาไม่เรียกว่ารู้จริงเห็นจริงรู้จริงเห็นจริงไม่รู้ไม่คำ พระพุทธเจ้านิพพานคือกี่ปีกี่เดือนไม่สำคัญของจริงเป็นอันเดียวกันปึงลงไปทุกจุดนั้นแล้วกระเทือนถึงกันหมดเลย นี่พากันปฏิบัตินะมันเกิดตายเกิดตายนี่ครับไม่ได้เกิดดีบ้าง มันเกิดตายมันโอ้มันแขนงของมันที่จะไปเกิดมันเกิดเป็นอะไรต่ออะไรนั่นสิคำว่าเกิดเป็นคำรวมนี่นะจะไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไรนั่นสิ มันมากต่อมากแต่แขนงไม้ต้นเดียวแขนงมันกี่แขนงล่ะคำว่าเกิดคำเดียวเหมือนไม้ต้นเดียวแขนงของความเกิดมันจะไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไรบ้างนี่มันแตกแขนงไปไม่มีสิ้นสุดแล้วแต่กรรมของสัตว์ที่ทำเอาไว้มากน้อยหนักเบาแค่ไหน มันจะไปตามนั้นเพราะฉะนั้นจะให้รีบปรับปรุงจิตใจของเราให้ดีเข้าศีลเข้าธรรมนี่แหละช่องทางเดินที่ถูกต้องดีงาม ทางเดินทางเดินเพื่อความปลอดภัยไร้ทุกข์จนกระทั่งถึงพ้นจากทุกข์ก็คือไม่พ้นจากศีลจากธรรมนี้ไปได้ สามแดนโลกธาตุไม่มีอะไรเราที่จะเราจะพึ่งได้เราจะไปหวังพึ่งมันนะ อืม ที่ว่ากว้างแสนกว้างสุดสายหูสายตาสุดความคิดความอ่านของเราเหล่านี้จะมาช่วยเราไม่มีทาง มีบุญกับกุศล ของเราที่ได้สร้างไว้เท่านี้แหละแล้วบาปเท่านั้นแหละที่มันจะมาบีบบี้ของผู้ทำ บุญเท่านั้นจะมาเสริมผู้ ผู้ทำนั่นน่ะให้พ้นจากไปได้สิ่งนั้นไม่มีความหมายจะไม่ดีคำนี้นะ เอาละพอ <laughs> นี่ก็จะเดินทางไกลไปทางเรือสิวันนี้ โน่นกรุงเทพของเล่นเมื่อไรแล้ววิ่งไปด้วยนะ แต่เรามันนอนไป เราวิ่งก็วิ่งไปเลยเรานอนไปสบาย นอนไปเรื่อยไปแล้ว นอนภาวนานะ ไม่ใช่นอนเฉยให้หลับมันไม่หลับละ นอนไปที่ไหนก็ไม่หลับทุกวันนี้นอนกลางวันไม่หลับนะ ไม่หลับ นอนอยู่ที่ไหนก็ไม่หลับในกุฏิก็ไม่หลับ นอนก็มีแต่นอนภาวนาพักขัน ระงับความคิดความปรุงอะไรระงับลง สู่ภาวนา เท่านั้นแหละ นี่ออกไปลุก นอนไปเรื่อย ไปลุกขึ้นเป็นระยะมองโน้นมองนี่ปั๊บนอนเอกนะ จนกระทั่งถึงกรุงเทพ มาก็แบบเดียวกันไปไหนก็เหมือนกันนะไม่ได้นั่งนะ มันจะนอนไป ภาวนาไปเรื่อย มันเป็นในใจเนี้ย บอกใครไม่ได้หรอกเรื่องภาวนาเขาจะหาว่าอวด เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ภาวนานี่นะแน่ มันสองชั้นสามชั้นนี่ อืมเขาไม่ภาวนาไปพูดภาวนาเขา เขาจะเอาอะไรมาเชื่อ สุดท้ายมันเป็นบ้าตัวคนเดียวนะ เพราะโลกเขาเป็นบ้าก่อนอยู่แล้วแน่ เข้าใจเปล่า อืม เขาเป็นบ้าก่อนเราแล้วไปกรุงเทพนี่ก็ยั่วเยียยั่วเยีย ถ่ายบาทสี่ร้อยห้าร้อยบาท ฟังดิ อย่างน้อยสองร้อยบาทไปแรกๆนี่ก็สองร้อยบาทแล้ว สามร้อยสี่ร้อยมากไหมคนฟังดิ ถ่ายบาทถึงสองสามสี่ร้อยห้าร้อยบาท เต็มบาทแล้วเทเต็มแล้วเทแต่เรารับไปพอสมควรนะเราก็ปล่อยบาทแล้วให้พระรับแทนแล้วก็นับที่นี่ รวมแล้วเป็นเท่าไหร่เป็นเท่านั้นเท่านั้น ของนี่กองเพลินเพลินคือ บิณฑบาตสี่ห้าร้อยบาทเฉพาะบาทเราลูกเดียว ก็สี่ห้าร้อยบาท แล้วจากนั้นก็แจกทานเลย เขาจัดเป็นห่อเป็นห่อเป็นห่อ ใครคนมารับคนแถวนั้นน่ะส่วนมากจะเป็นคนงาน คนทำงานก่อสร้างนั่นก่อสร้างนี่เขามารับไป วันละ สองร้อย มารับนะ ไปที่แรกนี้ก็ประมาณสักร้อยกว่า ไปไปวันนี้สมมติเราไปถึงวันนี้นะ วันพรุ่งนี้นะประมาณสองร้อยกว่าแล้วประมาณร้อยกว่ามาพอวันหลังนั้นที่นี่มากละเพราะเขาทราบแล้วว่า ของมากอาหารมากห่อหนึ่งมันไม่ใช่น้อยนะห่อเท่านี้ เด็กเล็กๆอย่างนี้เขายกไม่ได้นี่ เดี๋ยวไปโรงเรียนมานี่ก็มาเอานี่แม่ก็มาตามมา แม่ก็รออยู่ ลูกเอาไปให้แม่แม่หิ้ว ไปบ้าน มันหนัก ของให้สม่ำเสมอนะจัดให้สม่ำเสมอเครื่องกระป๋องกระป๋องเครื่องอะไรอะไรมีจัดให้หมด พวกหวานพวกข้าว แจกอยู่นะตลอดเลย พวกจัดมี พวกจัดพวกห่อพวกแล้วมี กองเพลินเชิญจึงว่าเขามาก็ มาเป็นแถวนั่งเป็นแถวแล้วก็มี นมมีเนยแล้วก็ให้เขากินจากนั้นแล้วก็ให้เป็นห่อเป็นห่อเป็นห่อแล้วไปแล้วพวกนั้นมาพวกนี้ไปคณะนั้นมาคณะนี้ไปพวกนั้นมาพวกนี้ไปเรื่อย จนถึงค่ำ มาทั้งวันยิ่งอยู่โรงเรียนนี้มาได้ทั้งวัน ถ้าเปิดโรงเรียนนี่เขาจะมาตอนเช้าตอนเย็นพวกนักเรียนแต่คนจะทั่วไปเข้ามาได้ทุกเวลา แจกตลอด ไม่ได้เก็บไว้ละของมีมากน้อยเท่าไหร่ ทำบุญให้ทานไปหมดเราไปทำบุญให้ทานนี่เราไม่ได้ไปเอาอะไรนะ ไปไหนก็เหมือนกันได้มามากน้อยอย่างที่เข้ามาในวัดนี้ มีมากน้อยก็มีเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้น ออกเพื่อทำประโยชน์ให้โลกนี่ เก็บไว้หาอะไร พระตนีฉี่เหนียวดูไม่ได้นะ เสียความขลังเสียศักดิ์ศรีของพระ เป็นพระอาภัพ พระตนีฉี่เหนียว พระคับแคบถีบตันพระไม่มีเมตตาธรรมเป็นพระอาภัพวาสนา ให้มันมีเมตตาธรรมที่พระพุทธเจ้ามีเมตตาธรรมพระ สงฆ์สาวกท่านนี้แต่องค์ทรงเมตตาธรรมไว้ทำประโยชน์แก่โลกล้วนๆล้วนๆล้วนๆพวกเรามีแต่เพื่อประโยชน์แก่ขุงตัวเองอย่างเดียวอย่างเดียวมีอย่างเดียวใช้ไม่ได้เลย แม้ในวงวัด บริษัทบริวารของเราลูกศิษย์ลูกหานี่เราก็เตือน มีอะไรอย่าเก็บอย่า หึงหวงเอาไว้ แบบฆราวาสเขาใช้กัน เขาไม่มีเขามีบ้านมีเรือนเขามีลูกมีเต้าหลานเหลนมีญาติมีวงเขาจัดไว้เพื่อญาติเพื่อวงเพื่อลูกเพื่อเต้าครอบครัวของเขาเราไม่มีอะไรต่างองค์ก็ต่างมีบาตรคนละลูกละลูกแล้วบิณฑบาตมาวันหนึ่งมีเท่าไหร่ ได้มากเท่าไหร่กินแล้วยังจะหึงจะหวงเก็บอะไรไว้อีกไม่เอา ถ้าอย่างนั้นเข้ามาหาเราไม่ได้สนิทนะดีไม่ดีไม่ให้เข้ามา องค์ไหนตนีฉี่เหนียว มันไม่ทราบว่ามัน จิตใจมันจืดชืดไปหมดเลยกับพระประเภทนั้นนะเรา ประเภทเห็นแก่ตัว มันจืดชืดไปหมด ไม่มีเมตตาธรรมเลยจิตเป็น ถ่านเพลิง ถ้าไม่มีไฟมันก็ดำปีถ้ามีไฟก็แดงโล่เผาคนได้ จิตมีเมตตาไม่เป็นอย่างนั้นเป็นน้ำดับไฟไปไหนเย็นไปหมด พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น แล้วที่จะให้ฟัง